สวัสดีค่ะ พี พลัส แปดสิบเก้า Thailand นะคะ วันนี้นะคะทิพย์จะมาสอนวิธีการดูข้อความ เอส เอ็ม เอส ซึ่งเป็นโปรโมชั่นจากทาง เอ ไอ เอส ส่งมาให้เรานะคะสำหรับข้อความที่ทาง เอ ไอ เอส ส่งมาให้เราในเบอร์มือถือของเรานะคะ จะเป็นโปรโมชั่นเฉพาะเบอร์เรานะคะ เหมือนกับคลิปนี้นะคะที่ทิพย์ได้รีวิวไปนะคะ อันนี้เลยจะเป็นจะเป็นโปรโมชั่นเฉพาะเบอร์ของทิปเองนะคะ ซึ่งถ้าใครได้รับข้อความแบบนี้นะคะ สามารถที่จะสมัครได้เลยนะ ในมือถือของเรานะคะ ถ้าใครได้รับข้อความแบบนี้นะคะ สามารถกดรหัสสมัครได้เลยเนาะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ซึ่งเป็นโปรเน็ตไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณ ของทาง เอ ไอ เอส นะคะ ที่ส่งโปรโมชั่นมาทางข้อความเนาะอันดับแรกนะคะเราก็เข้ามาที่แอปข้อความนะคะ แอปนี้เนาะโอเค จากนั้นนะคะให้เราเลือก เอ ไอ เอส นะคะ ทีนี้ก็จะมีข้อความต่างๆมาเนาะ นี่ก็คือโปรโมชั่นที่ทิปได้รีวิวไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นโปรฮิตลดราคา เล่นเน็ตไม่จำกัดที่ความเร็ว สอง เมกนาน สามสิบ วัน เพียงเดือนละ เก้าสิบ บาท ต่ออายุอัตโนมัติ ต่ออายุอัตโนมัตินาน หก เดือน สมัครกดดอกจันเจ็ดแปดแปด ดอกจันห้าห้าเจ็ดเก้า สี่เหลี่ยม และก็โทรออกนะคะ รับสิทธิ์ได้ถึง สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์หกสี่นะคะ ข้อความนี้ส่งมาตั้งแต่วันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ซึ่งถ้าส่งมาในข้อความของเรานะคะ หรือว่าใครที่ได้รับข้อความแบบนี้นะคะ ที่ขึ้นว่า สอง เมกนะคะ ไม่มีคำว่า จี บี จี บี ก็คือกิกะไบต์ตัวใหญ่นะคะ ถ้าขึ้นคำว่าเมก เมกะบิต per sec นะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นเน็ตที่ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณนะคะเราสามารถสมัครได้เลยนะ เฉพาะมือถือของใครที่ได้รับแบบนี้นะคะ สามารถสมัครได้เลย โอเค ทีนี้เราจะมาดูข้อความ ที่เป็นการจำกัดปริมาณนะคะ อันนี้เลยนะตัวอย่าง อันนี้คือโปรเน็ตที่มีการจำกัดปริมาณนะคะ แล้วก็มีการลดสปีดความเร็วเน็ตนะคะ ตัวอย่างก็คือนี่เลยนะคะ อลังการงานเน็ต เอ ไอ เอส เขาจัดให้โปรเด็ดเน็ตเร็ว หนึ่ง เมก ถึง ห้าร้อย เมกะไบต์นะคะ ต่อเนื่องนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือต่อ หนึ่ง วันนะคะ เพียง ยี่สิบห้า บาท สมัครกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดสามห้าหกสี่เหลี่ยม ได้ทุกวันนะคะ จนถึง สามสิบ มกราคมหกสี่ ก็คือผ่านมาแล้วนะคะ ไม่สามารถสมัครได้แล้วเนาะ แต่ตัวอย่างก็คือตรงนี้เนาะ หนึ่ง เมก หนึ่ง เมกะบิต per sec นะคะ ก็คือ เอ็ม บี พี เอส อันนี้อ่านว่า เมกะบิต per sec นะคะ เป็นความเร็วของเน็ตนะคะ หรือว่าเป็น speed ของเน็ตนะคะ ส่วน ห้าร้อย เอ็ม บี ก็คือเมกะไบต์ อันนี้ก็คือปริมาณความจุของเน็ตที่เราได้ใช้นะคะ ก็คือ ห้าร้อย เมกะไบต์นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเน็ตที่ลดสปีดแล้วก็จำกัดปริมาณนะคะ อันนี้ถ้าเราใช้ครบ ห้าร้อย เมกะไบต์นะคะ ความเร็วเน็ตก็จะลดลงตามโปรโมชั่นเลยนะคะ จะไม่ต่อเนื่องนะคะ ทีนี้เราจะมาดูอีกอันนี้ก็จำกัดปริมาณ จำกัดปริมาณนะคะ อันนี้เลยนะคะ ไม่จำกัดปริมาณ เหมาเหมาเน็ตไม่อั้นเร็ว หนึ่ง เมกะบิต per sec นาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียง สามสิบ บาท พร้อม วี ยู Freemium ดูซีรีส์เกาหลีไม่อั้น ฟินฟินไม่มีโฆษณาคั่นนะคะ สมัครกด ดอกจันหกแปดหก ดอกจันสองสี่ สี่เหลี่ยมต่อออกนะคะเราจะดูอีกเนาะ อันนี้ก็คือไม่จำกัดปริมาณนะคะนี่ หนึ่ง เมกะบิต per sec ประมาณนี้
ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ก่อนจบคลิปนะคะ ถ้าใครได้รับข้อความเหมือนกับทิปนะคะ เหมือนกับที่ทิปได้รีวิวไปแล้วนะคะ และก็ตัวอย่างที่ทิปได้รีวิวไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเน็ตที่ไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณ ใครที่ได้รับข้อความแบบนี้ก็สามารถกดรหัสสมัครตามที่ข้อความของ เอ ไอ เอส ส่งมาให้เราได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นโปรฮิตโปรลับเฉพาะคุณเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเลื่อนดูข้อความในมือถือเราดูนะคะ ว่ามีข้อความแบบนี้หรือเปล่า ถ้ามีก็ลองกดรหัสสมัครได้เลยนะคะ ก็จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขวันเดือนปีที่สามารถกดสมัครได้นะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ